เนื้อนวะครับ เป็นเนื้อนวะครับพี่ๆนะแต่เป็นบล็อกที่หายากครับ นะเป็นบล็อกที่หายากครับ นะเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ชมครับความสวย นะครับ มีพี่ๆถามเปิดราคาหลายรอบแล้วแหละแต่ว่า ไม่เปิดดีกว่าครับนะไลฟ์ให้ชมอย่างเดียวนะครับไม่เปิดดีกว่านะครับ นะฮะ พญาเต่าเรือนรุ่นรวมพุทธคุณครับรวมพุทธคุณเนื้อนวะโลหะ นะครับ จัดสร้างและปลุกเสกโดยหลวงปู่หลิวและหลวงปู่คูณครับ นี่ฮะรุ่นรวมพุทธคุณเห็นไหมครับรวมพุทธคุณ ตอกสี่โค้ดครับหนึ่ง สอง สาม สี่ทุกเหรียญครับทุกองค์นะ นะเป็นเนื้อนวะโลหะ นะ นี่ครับบล็อกวงเดือนบล็อกวงเดือนก็จะมีเส้นรอบองค์พระนะครับรอบเนี่ยครับด้านหลังพญาเต่าเรือนเนี่ย จะมีเส้นเล็กๆบางๆวิ่งเป็นเป็นวงกลมซ้อนกันหลายๆชั้นนะครับ นะแล้วจะต่อโค้ดกำกับว่าเฮงหรือเงินหรือทองนะครับองค์นี้ต่อโค้ด เงินนะครับ บล็อกวงเดือนจมูกโด่งนะครับ นะฮะเนื้อนวะโลหะดูครับสวยมากจมูกโด่งวงเดือนเต็มๆครับ นี่ฮะ สวยสมบูรณ์จริงๆครับนะยันตัวนะอวบนูนสวยตาพญาเต่าเรือนตึง นี่ฮะผิวด้านหลังเป็นลุ้งๆเลยนะครับเป็นลุ้งๆเลยครับ ยันที่ชนเลขหนึ่งอวบนูนสวยเลขหนึ่งก็อวบอวบครับผิวพื้นเหรียญนะครับ ขอบชั้นนอกตึงๆนะครับนะแท้นะล้านเปอร์เซ็นต์ครับ <laughs> เกินร้อยนะ <laughs> นะรุ่นรวมพุทธคุณบล็อกวงเดือนนะองค์ที่หนึ่งอ่ะบล็อกวงเดือนองค์ที่สองครับ นะฮะ มีพี่ๆเสนอราคาไว้ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับยังไม่โดนใจครับนะหายากเหลือเกินครับในปีปีหนึ่งจะเจอสักหนึ่งองค์นะครับจะเจอสักหนึ่งองค์นะฮะนี่ครับ บล็อกวงเดือนจมูกโด่งครับทั้งพระสังฆจายทั้งหลวงปู่หลิวนะวงเดือนเต็มๆครับ เสนอราคาทิ้งไว้ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อหนึ่งองค์นะผมก็เลยแบบขอเก็บไว้ก่อนนะครับไม่ว่ากันครับพี่ๆจ๋านะเสนอราคาได้ครับนะถ้าใครให้มากกว่าก็ลองแจ้งกันได้ครับ นะฮะ ง่ายๆครับนะแอดไลน์ที่ศูนย์ เก้า สองนะพี่ๆนะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปดครับนะครับ นี่ครับสวยๆครับบล็อกวงเดือนรุ่นรวมพุทธคุณครับปลุกเสกโดยหลวงปู่หลิวและหลวงปู่คูณปริสุทธโธครับในปีสามแปดนะครับเนื้อนวะโลหะนะครับ นี่ฮะ ต่อไปปีสามแปดเสร็จแล้วก็เป็นปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านี้นี่ครับรุ่นสบายใจเป็นไง ทำอะไรถ้าเรามีความสบายอกสบายใจก็ทำไปเถอะครับนะครับไม่เดือดเนื้อร้อนใจใครนะไม่ทำร้ายใครอ่ะ นะทุกอย่างทำจากความสบายใจนี่ครับเป็นที่ตั้งผมว่าจี๊ดจ๊าดนะครับ <laughs> ดีนักแลครับ จมูกโด่ง นะจมูกโด่งนิ้วครบนะครับรุ่นสบายใจเนื้อเงินปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าครับ นะฮะ สบายใจเนื้อเงินครับ จำนวนการจัดสร้างนะครับเพียง สองพัน องค์ครับพี่ๆจ๋าด้านหลังตอกสองโค้ด นะนิยมครับนะเคยเจอมาหมดแล้วครับแบบห่วงตันไม่ตอกโค้ดนะบล็อกรองพิมพ์ก็เจอแล้วไม่ตอกโค้ดนะนะแบบตอกสองโค้ดก็ได้รับความนิยมเสมอมานะแล้วก็แบบเนื้อเงินตอกหนึ่งโค้ดก็เจอครับ นะแต่ถึงอย่างไรก็นะครับเอาที่ความชอบแล้วกันนะครับขอให้พระแท้ครับจะตอกกี่โค้ดก็ได้ครับ นะแต่ค่าความนิยมสองโค้ดนะครับ กับไม่ตอกโค้ดเนี่ยก็จะสูงหน่อยตอกหนึ่งโค้ดก็จะน้อยหน่อยตามธรรมชาติครับ นะของความหายากครับ สวยๆครับรุ่นสบายใจเนื้อเงินปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับนะ แล้วต่อไปในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นี้นะครับ สองห้าสามเก้า นี้ท่านก็ได้จัดสร้างนี่ครับพญาเสือมหาอำนาจครับพี่ๆพญาเสือมหาอำนาจครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ นะชื่อดีเป็นมงคลครับพญาเสือมหาอำนาจครับบูชาแล้วมีบารมีมหาอำนาจครับเนื้อเงิน สร้างไว้แค่เพียงสองร้อยองค์ครับหนึ่งในสองร้อยองค์เท่านั้นนะครับ นะเป็นเครื่องรางของขลังของหลวงปู่หลิวอีกหนึ่งรุ่นครับที่น่าบูชาและสะสมมากๆตอกสองโค้ดครับ โค้ดที่ตอกสองโค้ดเนี่ยจะมีเนื้อเงินและเนื้อนวะ เนื้อทองคำนะครับ นี่ฮะสวยๆครับพญาเสือมหาอำนาจปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนื้อเงิน สองร้อยองค์ครับสร้างไว้แค่เพียงสองร้อยองค์ครับสวยๆเลยครับ นะฮะ ต่อไป